สวัสดีทุกคนนะฮะวันนี้ก็อยู่ในรายการกูไม่มีคลิปจะลงนะครับ อันนี้เราก็มา unbox ไมค์นะฮะอันนี้ผมได้มามือสองฮะ เป็น MIC OKER นะฮะนี่เดี๋ยวแกะให้ดูก่อนเลย อ่ะ อันนี้ก็น่าจะเป็นกล่องนะฮะเดี๋ยวเราจะตัดตรงนี้ต่อนะฮะเห็นไหมตรงเทปผ้าเทปนะฮะ นี่นะฮะ MIC OKER อันนี้ตัวไมค์นะฮะตัวไมค์อันนี้ อันนี้น่าจะเป็นขา ขาไมค์อันนี้ก็เป็นตัวล็อกตัวยึดนี่ก็มีสายนะฮะ นี่สาย สายก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะเห็นไหมขาจับนะฮะขาจับเดี๋ยวเราแกะตัวไมค์เห็นไหมเอ่ย เข้าไมค์เรียบร้อยตัดเข้าไมค์ไหมเนี่ย โอเค ร้อนมากทุกคน ถึงส่งมาเพิ่งส่งมาเลยนะฮะอันนี้ก็จะเป็นตัวไมค์นะฮะ ประมาณนี้ ก็อาจจะมีรอยการใช้งานนิดหน่อยนะฮะมันมีปุ่มลดเพิ่มเสียงลดเสียงก็มีตุ่มแบบ Echo นะฮะอันนี้เป็นไมค์ตัว สองพันยี่สิบ นะฮะ อันนี้ก็จะเป็น ขาไมค์นะฮะ นี่เห็นไหม อ่า จริงต้องตัดตรงนี้ก่อนนะทุกคนเอ๊ะ จะเป็นประมาณนี้หัวขาไมค์ยังสวยอยู่เลยทุกคนแบบสะอาดอยู่เลยดูดิงานยังดีงานยังแบบดีอยู่อันนี้ก็เป็นตัวยึดไมค์นะฮะเป็นแบบหนีบนะฮะ เห็นไหม เป็นไม้แบบหนีบเอานะฮะอ่า ก็กางได้นะฮะนี่ มาแต่เรามาเริ่มประกอบกันเลยนะฮะไปตัดไปเลยอ่ะเริ่มแรกนะฮะเราต้องใส่ตัวนี้ก่อนนะฮะ เป็นตัวยึดเดี๋ยวเราจะใส่ทางไหนผมไม่รู้นะฮะน่าจะทางนี้ น่าจะฝั่งนี้ฝั่งน้ำแหลม อย่างนี้ใช่ไหม ใช่ไหม นี่ผมไม่รู้นะฮะ หมุนหมุนหมุนแล้วก็ใส่เข้าไปใช่ป่าวะ ใช่ไหม ใส่ถูกไหมวะทุกคน ใช่ใช่ใช่ไหมเนี่ยแบบนึง ผมไม่รู้ว่าใส่ยังไงฮะ อันนี้น่าจะอยู่ข้างล่างแล้วก็ถูกแล้วน่าจะถูกแล้ว เดี๋ยวลองหมุนดูก่อนนะฮะเห็นไหมในกล้อง ไม่ใช่อ่ะ <laughs> มันใส่ไงวะเดี๋ยวผม แป๊บนึงนะฮะนี่ไงได้แล้วต้องหมุนเอาก่อนนะทุกคนแล้วก็ไขให้ตรงนะฮะใส่ให้มันตรงแล้วก็ ขันเลย นี่ฮะมันจะมีเป็น น็อตขันเห็นไหมแล้วก็หมุนเข้าไปให้มันแน่น นี่แน่นแล้วนะฮะทุกคนมันอาจจะไม่สุดนะแต่มันแน่น จากนั้นเราก็ต้องเอาอันเนี้ยไปเกี่ยวกับขอบโต๊ะขาโต๊ะนะฮะอ่า มาเราไปเกี่ยวขาโต๊ะกันเลย ตัดทุกคนผมจะใส่ไว้ตรงนี้นะฮะ โต๊ะมันอาจจะนี่หน่อย โต๊ะนานแล้ว นี่เราก็จะใส่ไปแบบนี้นะฮะ เห็นไหม แล้วมันจะมี นี่เดี๋ยวผมดูให้มันต้องไปขันตรงนี้นะฮะ เพื่อให้มันแบบเข้าขอบโต๊ะนี่ ใส่ไปเลย ปึ๊บไป อ่ะทุกคนนี่ก็จะเป็นติดเสร็จแล้วนะฮะ มันก็จะได้เป็นรูปทรงคร่าวๆประมาณนี้นะฮะ เห็นไหม ก็จะแน่นๆอยู่ โต๊ะมันไม่ค่อยขอบโต๊ะไม่ค่อยดีนะ ก็ได้ประมาณนี้แหละ อ่านี่ก็มาดูตรงไมค์กันนะ โอเค นี่ก็จะเป็นไมค์นะฮะ เห็นไหม ถ่ายไกลๆหน่อย อ่า นี่ก็เป็นไมค์ แล้วก็จะเปิดแล้วก็หนีบไปอย่างนี้นะฮะ เห็นไหม อันนี้มันก็สามารถตรงนี้ขันได้นะฮะ ขันให้มันแน่นๆ อ่า อ่ะ นี่ได้แล้วนะฮะ อาจจะยกเยกหน่อยนะฮะ โต๊ะขอบโต๊ะมันไม่ค่อยดี เห็นปะ นี่ ขอบโต๊ะมันไม่ค่อยดีนะฮะ โอเค เข้าๆ นี่ก็สามารถปรับความแข็งได้ โอเค นี่ก็ปรับขึ้นปรับลง หมุนได้ไหม หมุนได้อยู่นะฮะ นี่หมุนได้ แล้วแต่เราจะใช้นะฮะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นสายนะ สายมันจะถึงเปล่าไม่รู้เนี่ย ผมกังวลสายมากเลย เพราะมันต้องติดตรงเนี้ย ไม่งั้นผมอาจจะได้แบบย้ายมาไว้ฝั่งขวานะฮะ แต่ที่จริงผมอยากไว้ฝั่งเนี้ย เพราะฝั่งนี้มันโล่งนะฮะ ฝั่งนี้มันโล่ง ยังไงดี เดี๋ยวผมลองก่อนนะฮะ อันนี้แล้วก็จะเสียบมันเข้าไปตรงตูดไมค์นะฮะ เดี๋ยวกล้องกล้องตัด อ่ะ อันนี้ก็จะเสียบไปตรงตูดไมค์นะฮะ มันจะมีแบบ เสียบเข้าไปอย่างนี้ เสียบเข้าไปเลยนะฮะ ก็ติดไว้ อ่า แล้วก็สาย ผมไม่ ผมว่าสายไม่ถึงแน่นอน ผมเสียบสายเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็โยงสายอะไรเสร็จเรียบร้อย แต่ผมพยายามอย่าไปจับไมค์นะฮะ ไฟไม่รั่ว โอเค ก่อนอื่นนะผมต้องหาของแบบ เออ หายางมาเก็บสายก่อนนะฮะ ผมว่าผมต้องน่าจะเก็บสายก่อน เพราะว่าดู มัน มันโยงแล้วมันแบบไม่สวยนะฮะ ผมดูก่อนเก็บได้ไหม ว่ามันจะเก็บถึงไม่ถึง ไม่ถึงว่ะทุกคน เรียบร้อย สายไม่ถึงนะฮะ งั้น ผมควรเปลี่ยน เดี๋ยวขอเปลี่ยนอะไรเรียบร้อยก่อน เอามาอีกทีนึงนะ ตัดนะครับทุกคน อันนี้ก็เป็นการแบบผมได้การติดตั้งแล้วนะ อันนี้ผมก็จะมาไว้เป็นแบบอย่างเงี้ย แบบติดไว้มุม มุมนู้นนะฮะ แล้วก็สายมันก็ต่อจากคอมขึ้นมา แล้วก็ผมก็แบบ พยายามเก็บสายแล้วนะ มันก็ได้ประมาณนี้ เห็นไหม แล้วก็ม้วนม้วนม้วนวางแล้วก็ไว้นี่นะฮะ แต่แม่งประเด็นคือแม่ง ไฟแม่งดูดอยู่นะ เวลาปรับอันนี้แบบต้องแบบ เนี่ย เวลาปรับเสียงปรับอะไรตรงเนี้ย ต้องใส่รองเท้าและใส่รองเท้าใส่ถุงเท้านะฮะ แม่งไม่งั้นดูดแน่ จริง ที่แรกผมจะไว้แบบตรงข้างหลังตรงนู้นเห็นไหมตรงแดงๆแต่ไม่เอาดีกว่าเพราะมันจะเกะกะตรงจอนะฮะมันจะหมุนไม่ได้แล้วก็เลยแบบ โยกมาไว้ตรงนี้นะฮะต้องจับตรงพลาสติกนะฮะจับตรงตัวไม้ไม่ได้เลยมันเป็นแบบ ไฟดูดนะฮะนี่ก็หมุนได้นะฮะ แบบไม่ได้แน่นมากนะฮะโอเค มันหมุนได้คร่าวๆก็ประมาณนี้นะฮะเห็นไหม ถ้าจะเก็บก็ยกขึ้นไปเลย ยกขึ้นไปเลยนี่ก็เก็บให้มันอยู่ข้างบนนะมันก็ไม่ขวางแล้วเวลาจะใช้ก็ ใช้ก็เอาลงมาเมื่อมีไฟอยู่ข้างในด้วยนะเห็นไหมก็ปรับลงมาอย่างนี้ เก็บก็ดันเข้าไป ดันให้มันกลับขึ้นไปสูงๆนะแล้วก็หมุนเก็บไปอ่ะก็จะได้เก็บประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาลอง test ไมค์เสียงกันเลยไปฮะ เดี๋ยวเรามาลอง test ไมค์กันเลยนี่ก็จะมาเริ่ม test ตัวไมค์ก่อนนะฮะนี่ผมจะปรับเสียงไว้ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของไมค์นะแล้วก็ โอ บี เอส เหมือนกัน Echo ผมปิดนะมาเดี๋ยวเราลองอัดกันเลย โหล test หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอันนี้ผมพูดแบบใกล้ไมค์นะฮะใกล้มากนี่ ลองไปไกลๆ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอันนี้ประมาณ สองคืบนะฮะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอันนี้ อ่ะเดี๋ยวเราลงลดเสียง สักประมาณแปดสิบนะกันอ่ะ ฮัลโหล test หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด อ่าเดี๋ยวเราลองมา Echo ดูนะฮะ Echo กลางกลางกลาง อ่ะกลางกลางหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ฮัลโหล test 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 หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ลองสุดเลย ฮัลโหล Echo Echo หนึ่งสองสามสี่ นะเดี๋ยวเราลองไปฟังกันในแอปไอใน โปรแกรมนะฮะไป ทุกคนมาฟังกันอันนี้ผมจะอัดแบบสดๆเลยนะฮะดูใช้กล้องแล้วก็เข้าโปรแกรมที่อัดเมื่อกี้เลยมาฟังใกล้ๆเลย หนึ่งสองสาม โหล test หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอันนี้ผมพูดแบบใกล้ไมค์นะฮะใกล้มากนี่ ลองไปไกลๆ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอันนี้ประมาณ สองคืบนะฮะ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอันนี้ เดี๋ยวเราลงลดเสียง สักประมาณแปดสิบนะฮะอ่ะ ฮัลโหล test หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด อ่าเดี๋ยวเราลองมา Echo ดูนะฮะ Echo กลางกลางกลาง อ่ะกลางกลางหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดฮัลโหล test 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 หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ลองสุดเลย ฮัลโหล Echo Echo หนึ่งสองสามสี่ อ่ะเดี๋ยวเราลองไปฟังกันในแอปในใน โปรแกรมนะฮะ อ่ะทุกคนนี่ก็เป็นเสียงแบบสดๆนะฮะสำหรับ MIC OKER ตัวนี้นะครับผมได้มาในราคาเฉลยเลยแล้วกันสองร้อยหกสิบบาท มือมือหนึ่งในแอปมันขายอยู่ประมาณหกร้อย ห้าร้อยแปดห้าร้อยเก้าสิบถึงหกร้อยบาทในแอปส้มนะฮะ แต่ผมได้มาในราคาประมาณสองร้อยหกสิบบาทรวมส่งนะฮะประกันอันนี้ไม่มีแล้วนะฮะเพราะ น่าจะไม่มีนะฮะผมลืมแล้วผมต้องไปดูก่อน ส่วนแบบ แต่เป็นไมค์เริ่มต้นที่แบบดีอยู่นะครับเพราะมันมีแบบโหมด Echo โหมด Echo มีโหมดเพิ่มเสียงลดเสียงอะไรแบบเนี้ยติดมา แล้วตัวไมค์ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะฮะก็ น้ำหนักพอมีน้ำหนักนะดูแบบไม่กองแกงนะฮะ ก็ดูแบบเยี่ยมขาไมค์ก็ค่อนข้างแข็งแรงนะฮะถ้าใครมีโต๊ะดีๆนี่มันแบบ น่าจะเสียบได้ดีแต่ผมแบบมันยกเยกหน่อยเพราะมันแบบมีผ้าเทปนะฮะเนี่ย เห็นปะมันก็ยกเยกยกเยก อ่า สำหรับไมค์ตัวนี้แล้วก็คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปละบ๊ายบายจ้า